Hello, motherfucker.
สวัสดีครับอยู่กับผมดังคุงนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม VRChat กันนะครับผมVRChat มันโหลดจากไหนโหลดจาก Steam มานั่นเองนะครับตอนนี้ผมเป็นอะไรวะ นักเรียนสาวนะครับผม วันนี้ประมาณแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราจะมา อันนี้คือ นี่ <laughs> นั่งขี้ได้นะครับนั่งขี้ นั่งขี้เบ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 ่งขี้ เบ่งขี้ได้นะครับ แล้วก็โยกได้โยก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 ได้นะครับผมเบ่งขี้ได้ก็โยกโยกได้นะครับผมแล้วก็สามารถนอนได้นะจ๊ะโอเคโยกโยกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายตูด นั่งขี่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  ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวละครมันก็จะแบบอย่างเงี้ยเป็นบักๆหน่อยๆก็ตลกดีนะครับนี่นอนได้ด้วย คานกระโดดดูดิ <laughs> คานแบบอินดี้อินดี้นะก็แบบเกมอินดี้อะไรมันก็ไม่ได้ ดูสภาพ เด้งลอยขึ้นมาขนาดนี้ ปัดโถมีเด้ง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 ได้ด้วย นะครับ เด้งอย่างเป็นหนอนนะครับตอนนี้ถ้าผมเป็นหนอนแล้วนะครับผมเย่ เย่นี่นะครับเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะครับผมเนาะจะเป็นตัวอะไรดีนะ กดดูดิเป็นตัวอะไรได้บ้างวะนี่รอโหลดนี่ตอนนี้เราเป็นเจ้าหนุ่มหมวกฟางนะครับผมหมวกงอบหมวก ก็ดีย่อก็ ก็ดีก็ดีน่ารักดีนะครับผมมีตัวอะไรอีกวะ โอเคตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยตัวเหมือนตัว อะไรวะเนี่ยตัวในเป็นตัวอะไรวะเนี่ยตัวอย่างวะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน มันเหมือนตัวอยู่บนหญ้าตัวแบบอะไรสักอย่าง พยาธิเหรอ <laughs> พยาธิอยู่บนหญ้า เป็นน้องหมาได้ไหมน้องหมาน้องหมา โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ๊ะเอาหัวเป็นหมาแต่ตัวเป็นคนวัด อย่างวะเนี่ย ตัวไหนอีกดีตัวไหนดีนะตัวนี่ตัวเราตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ตัวเอากระต่ายแล้วกันกระต่ายโอเคกระต่าย คลิกกระต่าย โอเค โอเคโอ้กระต่ายอ๋อเป็นกระต่ายขี่หุ่นยนต์นะครับผมเป็นกระต่ายขี่หุ่นยนต์ด้วยงอ ตึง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  โอเคกลับไปตัวเดิมน่ะดีละ โอเคนะครับแล้วเกมนี้นะครับนี่มีปากกาให้เราวาดรูปเล่นด้วยนี่ปากกาเมจิก <laughs> สีเขียวเขียนว่าอะไรดีวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันเอ๊ะเอ๊ะอันเอ๊ะยี่นะครับยี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วก็อะไรอีกดีวะเดี๋ยวนะ ดังละกัน DUNK ตัวหนังสือมันจะลอยๆหน่อยหน่อยหน่อยดังคุงแล้วกันนะดังคุงดังคุงแล้วก็คุง ดังคุง G โอเค ได้แล้วดังคุอะยังวะอ้าว ตัวหนังสือลอยเหมือนขี้เลยครับตอนนี้ โอ้ดังคุงเย่ ติดตามดังคุงเย่สีแดงเอามาทำเป็นหัวใจหน่อยแล้วกัน หัวใจหัวใจหัวใจไหมวะเนี่ย <laughs> เหมือนอะไรวะเหมือนกดไลค์เลยกดไลค์เออกดไลค์กดไลค์ดังคุงด้วย ขายแบบเนียนๆโอเคนะครับ ตอนนี้นะก็อยู่ที่ห้องต่อไปนะครับผมเป็นห้องโอ้โหสวยไหมสวยมากเลยเนาะดูดิ สวยนะแต่มันก็ดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ดูเป็นภาพนิ่งๆนะครับเพราะมันก็คือภาพนิ่งจริงๆนั่นแหละมันดูเป็นแบบโอ้โหเป็นเมืองตอนกลางคืนนะครับตอนนี้เราอยู่โรงแรมสูงๆนะครับผม มองลงไปก็เป็นเมือง อะไรวะโตเกียวอะหรือว่าปะอังกฤษวะไม่รู้เหมือนกัน สวยเนาะ นี่ดูบ้านดิครับโคตรหรูนะครับเป็นไงภาพสวยเนาะเป็นเกม VR นะแบบเล่นกับแว่น VR ได้ นี่เป็นไงสวยไหมโอ้เหมือนจริงมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าใส่กับแว่น VR น่าจะฟินน่าดูน่าจะเหมือนแบบไปอยู่ตรงนั้นจริงๆโคตรสวย นี่เป็นไงดูเตียงดิ เหมือนเตียงจริงเลยเนาะ เตียงโคตรเหมือนอะโคตร 3D อะเงาอะไรเหมือนเตียงจริงเหมือนเอารูปมาวางเลย แล้วก็มีปากกาเล่นสนุกอะไรได้นะครับผม ประมาณนี้ เย้หัวใจด้วย โอเค ตอนนี้เราอยู่ห้องต่อไปนะครับผมห้องที่มีคนด้วยนะครับผม เราเงียบเหงามานานแล้วเรามาเจอคนดีกว่า ซึ่งโอ้โหเอียงวะ โหอยู่ในกาแล็กซี่กันด้วยนะครับ โอ้ my god เอียงวะเฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเพื่อน อือหือ นี่มันที่สาธารณะนะ ไม่นะนี่มันทำอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ละติดเลทแล้วเดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดหน่อยละ เออโหคนเต็มไปหมดเลย ตัวประหลาดเยอะแยะไปหมดอ๋อมีหมอนโอเคเอาหมอนไปปิดแม่งเลยมึงทำอะไรกันมึงทำอะไรกันมึงทำอะไรกันตรงนั้นนะนี่เอาหมอนมาปิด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 แม่งเลย เอ้ยเอาเฮ้ยมาเอาหมอนผมไปไหนแล้วเฮ้ยมึงเอาหมอนกูไปไหนแล้วเฮ้ยเอาหมอนมาวางตรงนี้เฉยเลยเอากลับไปแม่งเฮ้ย เฮ้ยช่างแม่งแล้วกันปล่อยมันไป โอเคครับตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นวิดีโอสุดแสนจะฟุ้งฟิ้งให้ชาวอังกฤษดู <laughs> ดูเบิงซีเบิงซีเบิงเอ๊ะเอ๊ะนี่นี่นี่คนนี้นั่งดูอยู่ คงงงว่าเปิดอะไรมึงเนี่ยเอ๊ะดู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  เอ๊ะดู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 ดิกจะปุจีดิกจะปุจีดูดิกจะปุจีสิ งงงง งงไอ้งงกันหมดเลย ดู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 นี่ดิอันนี้นั่งดูแบบเวอร์เวอร์ อันนี้ก็ดูแบบงงง <laughs> แบบอะไรของมันวะ
So you know what the problem is about this map?
ไอ้นี่ก็ดูด้วย ดูดิมันมองผมอะมันบอกว่าผมเปิดอะไรของผมวะเนี่ย
Too small.
แล้วนั่งดูด้วยนั่งดูด้วยนอนดูนอนดู เอ้ยดูดิมันมองผมมันบอกว่าแบบเปิดอะไรของมึงเนี่ย อ้าวมันเปลี่ยนแล้ว มัน <laughs> คงรับไม่ได้อะ เปลี่ยนเป็นอะไรวะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ โอ้ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะครับ Black Cat นะครับชื่อร้าน Black Cat โอเคโอ้ยมีคนอยู่ด้วยนะครับผมนี่เป็นไงหรูไหม ตอนนี้อยู่ในโอ้ my god สวัสดีจ้า ตอนนี้นะครับเราอยู่โอ้มีคนมาประชุมอยู่ตรงนี้ในโรงในร้านอาหารด้วย เฮ้ยแมวกับอะไรวะเนี่ย คนเหรอคนที่เป็นแมวกับแมวที่เป็นแมว สวัสดีจ้ะโอ้สวัสดีจ้ะแมวสวัสดีจ้ะน้องแมวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโอ้มีผู้ชายด้วยตัวเบลอเลยเหมือนเทพเหมือนมารเนาะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไอเด็ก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  baby แบบเบาะมันทำอะไรเนี่ย ขี่รถด้วยดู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 มันขี่รถจักรยานด้วยดูรถเด็กรถเด็ก โอ้โหเนาะสร้อยห้อยสร้อยเท่เนาะสร้อยเท่ใส่หมวกด้วย แรปเปอร์เด็กแรปเปอร์เด็ก <laughs> แรปเปอร์เด็ก เฮ้ยแรปเปอร์เด็ก เอาแรปเปอร์เด็กจมดินไปแล้ว เฮ้ยแรปเปอร์เด็กหวัดดี มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยกบนี่มันกบในมีมนี่หว่ากบมีมอ่ะกบมีมอ่ะกบที่มันเป็นมีมอ่ะ เฮ้ยกบสวัสดี สวัสดีไอ้กบหายไปไหนแล้ว อ้าวกบหาย สวัสดีจ้าโอ้มีหุ่นยนต์ด้วยสวัสดีจ้าน้องกบ อ้าวกบโดนอ้าวแดกกบไปแล้วกู นี่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนดาดฟ้านะครับผมเรามาอยู่ในห้องใหม่กันนะครับผมเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนปีศาจเลย นี่เราอยู่บนดาดฟ้าของตึกอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับผมในโลก นี้ ขอเข้าไปหน่อยกดกิ้งก่อนนี่มีมารยาทนิดนึงนะครับขอเข้าไปละขอกูเปิดละไป เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ดีละเดี๋ยวปิดก่อนเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ โห เอเลี่ยนแต่ประหลาดตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย โหน่ากลัวตัวเหมือนผีญี่ปุ่นเลยอะโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยเยี่ยหัวหาย <laughs> หัวโดนแดกไปแล้วหัวหายโดนกำแพงแดกเดี๋ยว โอ้ยไม่กอดน่ากลัวโอ้ยมีเอเลี่ยนด้วยอะไรวะเนี่ยมาชุมนุมอะไรกันเนี่ยโอ้โหดูหน้ามัน เหมือนอะไรเหมือนฮอนโลในบีดเลยฮอนโลตัวฮอนโลตัวอุ้ย อุ้ยน่ากลัว ตัวเบลเลอร์เลย เอากาแฟแดกกาแฟกัน เฮ้ยโอ้ยจะเคยตกใจหมดโอ้โหใครมาอยู่ในตู้เนี่ย คิดดู ใครมาอยู่ในตู้เนี่ย โอ้โห เฮ้ยเข้าไปทำอะไรในตู้วะ เอเลี่ยนส่องกระจกเหรอเฮ้ยเราส่องกระจกด้วยดีกว่า ส่องกระจก ไหนวะเอามาละโอ้สวัสดีจ้าเย่เราส่องกระจกเย่เย่เย่ โอ้ มีทีวีด้วยเว้ยเอ้ยพอดีมีดีๆ มีทีวีด้วยเดี๋ยวเปิดดังคุงให้ดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรให้เล่นบ้างมีเทปเหรอเทปเราไม่เอาเทปทำอะไรไม่ได้กาก เนี่ยวะเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ยโอ้ยมีหูฟังบลูทูธด้วยหูฟัง AirPods แก้วกาแฟกาแฟ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใครอะเด็กอะ งออย่างวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมากันเต็มเลยกูไม่อยู่แล้วออกดีกว่าเฮ้ย bye bye